แท้ก็คือเห็นอยู่แค่
เบิ่งดูตีนน้อยเพิ่นน่ะ
อย่าพาให้ได้ดาเด้
เดือนว่าก็มาบ่
อ
ก็ส่งใหญ่กว่าบ่บ่แม่นส่งบ่
ส่งให้
อันแค่หัวโตเพิ่น
เอ๊ะใส่เป็นพุทธคนนี้อะไร
บ่ใส่ข้างในบ่นี่
เออ
จ๊ะเอ้ยตีนน้อย
ดีหน่อยเนี่ย
ได้ได้หานิ้วอยู่บ่
เอ้า
แม่นว่าที่บ่
เอาอันนี้ก็ได้ ถ้าแม่ก็ได้เนาะ
เอ้าเวียนบ่อีเดียวปวดเบิ่งด้วยหานิ้วว่าเออ
เขาบอกคำจาไปคือแม่อยู่เฮือน
ยังเหี่ยวอยู่
อ้า
หานิ้วอยู่เพิ่นว่า
หอมเนี่ย หอมดี
ยังเหี่ยวอยู่
เบิ่เมื่อล่างเพิ่นว่าเอ้ามือแงมว่า
เออ
อยู่ที่บ่เห็นมือแงม
ครบสามสิบสองเนาะ
ไปวัดใดก็ขออยู่วัดนั้นเนาะ
เออเนาะว่า
ยังคืออื่น
เอาข้าง
อ่า
ค้าง
ข้างอะไร
เป็นหยัง
ตะไปเยอะเนี่ย
ข้างเพิ่นแล้ว
ตะไปเยอะ
ผู้สาวโอ้ยผู้สาวน้อยเอ้ย
เดียวบัด
ปากแดงองตั้ง
หยังนี่ฮะ
เดียวบัดหน้าแหละ
นิดจมูกหน่อยบัดใหญ่จ้อยบัดหน้าเบ
ไม่ให้องตั้งได้ขนาดแม่เพิ่นสิขอลูกเพิ่น
เดียวสีแดงๆเนาะ
เบิ่งฮะ
ได้เห็นบ่
ยังบ่ลึบอยู่
อีเดียว
ยัง
โอ้ยอาบน้ำทาใหม่
สีแดงๆได้เดียว
บ่ได้เนาะโอ้ยแต่พ่อลูกสาวจังได้
ตกบ่แดงบ่มีแฮง
มาพี่น้องเอ้ยตามมาตามมาเนาะ
ได้ไหม
อ่าอยู่ในช่วงตอนค่ำๆอ่า
ที่ไป
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
ทั้งฮอดบัดทั้งฮอดทั้งอยากเข้าไป
ฮ้อนบ่
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยอ่ะ
อยากเข้าแล้วบ่
โอ
สบายดี้เด้
ยสบายดี
อสบายดี
ตอนตอนเที่ยง <laughs> ตอน
สบายดีเบิดสุขุสุคน
ตอนตอนเที่ยงลืมกินข้าวเนาะ
ตอนเที่ยงหรือว่า
ไม่ได้อยาก
บ่แล้ว
ขนาดตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยพ่อเชียว
ยังบ่กินอยู่
ยังบ่หายตื่นเต้นเลยเนาะ
ยังยังบ่อยากเด้ว่าแล้วก็แม่เพิ่นบอกว่ากินข้าวเถอะแม่ว่าเนาะยัง
ยังทันได้อยาก เลย
เดี๋ยวจังได
อืม เพราะว่า
เออ
ช่วงนั้นน่ะมันมันเป็นอันลืมเบิดพี่น้องเนาะบ่อยากฮอดข้าวฮอดน้
คืออิ่มเบิดจังไดจังหนึ่งนี่
เลย
ำแม่นอิ่มเบิด
ติ เออ
อ่า
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเด้อมื้อนี้เนาะทางบ่จิตเองกับทางน้องมีนาเนาะ
โดย
สิมานอนเป็นเพื่อน
โอ้ยเนาะขอบ
อ่ามื้อ
นอนเผาไม่เชียวเนาะพี่น้อง
มกขอบใจหลายๆ
จักจักโมงว่าเมื่อมื้อ
ก็ตัวนี้ยังบ่แน่เด้อถ้าถ้าถ้า
ยังบ่แน่เนาะ
แพทย์เพิ่น
ต้องถามแพทย์เนาะ
แพทย์เพิ่นบอกว่าเออโอเคเมื่อได้อีนะแต่ว่าที่แน่ๆก็
แต่ว่าหลักๆเลยนี่คือทางแพทย์เพิ่นว่าแนะนำให้นอนเนาะ
นอนคืนนึงสินะแต่ว่ามื้อ
อืม
อย่าเมื่อได้สิบเอ็ดสิบสองโมงนะ
อื่นนี่ อันนี้จังว่า
ลูกสาวฮ้อนเด้
เนาะ
เออนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็บ่แสนเพิ่น
ว้าย <laughs> หัวโยกหัวเชียวหน่อยน้อง
แม่น บ่แสนเพิ่นก็มาตามหลังเนาะบ่คิดว่าโอ๊ยมาก่อนได้ว่ะ
โดย
โอ้เพิ่นยังสิมาอยู่บ่นั่นก็ได้
มาก่อน
แม่นเพิ่
โดยเพิ่นสิ
โอ
นออกไปส่งของกินอยู่
มาอยู่
้
ที่หน้าพ่อเพิ่นพุ่นแหละ
อันนู้นน้อยเด้ค่ะ
อันนั้นน้อยนอนกับ
นุ่นน่ะอยู่นำแม่
โอ
แม่เพิ่น
อื้ม
อ่าแต่เพิ่นสิมาผู้เดียว
สิมาอยู่
โดย
อืมเอาขอบมกขอบใจหมู่เพื่อนเบิดทุกคนเนาะ
แต่ว่าคือ แม่นคือไอ้เตียงมาแม่นบ่
อ่า ไอ้เตียงแล้วก็พาเมียเราไปกวด
ไปกวดคือกัน
อ่าท้องแล้วก็แล้วก็แวะมาเบิ่งหั้นนะ
อ๋อโดยโดย
แล้วก็เตรียมสิเป็นพ่อลูกอ่อนนี่คือกันแหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเนาะ
เราก็ห้าเดือนแล้วยังอีกสี่แล้วก็ได้
เออ ใกล้แล้วเพิ่นก็เนาะ
ใกล้คือกันไว
อืม
ห้า
เลย
หก
ยามยามฟ้ายามฝน
เจ็ดแปดเก้า
อ่าประมาณเดือนเก้านะ
สี่เดือนเนาะเดือนเก้า
อ่าประมาณเดือนเก้าเดือนแปดนี่แหละเรา
โอ้
โดยโดยเอาเอาโอเค
ย แต่ว่าเดือนเก้านี่ตรงกับวันเกิดน้องมีนาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ยาวยาว อ่า สรุปว่ายังบ่กินข้าวอีกจ้ะนะ
ยังบ่ทันได้อยาก
บ่อยากจังไดจังหนึ่งจ้ะ
ยังบ่หายตื่นเต้นอยู่
ผู้ใดมาหยังอันนั้นน่ะคือว่าเห็นคือคุ้นๆว่าไผ
เอ้ยลำพรนะ
แล้วไผนะ
บ้านโคก
นั่นก็ คนลูก
บ้านโคกคือกัน
พ่อลูกบ่
บ่เพิ่นเป็นไข้เป็นหนาว
บ่เพิ่นเป็นไข้ไข้
เออ
เลือดออกบ่
แม่นไหมเป็นไข้ไข้เลือดออกพุ่นน่ะลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อื ม
โดย
ก็
อืม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำบ่
น้ำเด้ยังหลายอยู่น้ำหลังพุ่นละ
น้ำ เอาขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะมันมันมันเป็น
แม่นพูดก็ได้
ไปไปไปถึงเด้อ
ไปฉันคอยสิแล่นไปซื้อน้ำกินก่อนเราอยากข้าวมันดึกบ่ได้กิน
บ่ โอ
โดยโดยโดย้
ข้าวจ้ะ เนาะ
โดโดโดมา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 
จะ
ไปไป
ขึ้นไป ได้ท่า
เออ มาพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวอัปเดตให้กับ เอฟ ซี เบิ่งก่อนเด้อ เนาะพี่น้องเอ้ยจังไดก็ ไปมันนี่ก่อนเนาะ ไปนี่ก่อน
ป้านี่แหละมันจึงเย็น
โทรศัพท์เจ้านะ
อ่าน้ำมาได้เปิดบ่
น้ำเออ
โอ้ยหิวพอดีเลย
อยู่น้ำบ่
หิวน้ำ
มาเอา
น้ำ
อืม ได้บ่
เขาไปฉากเด้อฉากว่า
โอ้ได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 ้ โอเคโอเค เอาสบายดีเนี่ยเจ้าน่ะก็ได้อ่าสบายดีเด้อเนาะ
โดยพี่น้องสบายดีเด้อมาสู่สักคนเด้อวันนี้ <laughs> พี่ก็มี
<laughs> เออ
ใส่ชุดวันนี้พอมันฮอต
มันฮ้อนเนาะ
โดย
ก็คือว่าพี่น้องเอ้ย
คุณคุณเนี่ยไพ่น่ะ
เอ้ยลำพรเพิ่นได้ อ่าเพิ่นมาอ่าพาญาติพี่น้องมาห้องหมอวันนี้ก็ได้คือสิได้นอน อ่าค้างคืนเบิ่งนี่ก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าอันนี้ก็คือว่าพี่น้องเอ้ย หาบ่นอนนะบ่ให้บ่นอนเจ้า
นี่
ใส่ เตียงนี้
เตรียมมาแล้ว
เออ <laughs> โดยโดยพี่น้องเอ้ยจังใดก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะอ่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเด้อเนาะพ่อพี่น้องที่ว่า
จะกินหมดเลย
เอ่อมันยังมีอยู่อันหนึงเอาบ่กินบ่
บ่ทำหมดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
หมดมันคือ
<laughs> นั่นแหละจังว่า
ห่อนเลยเนาะพี่เนาะ อ้าย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ดีใจทำไมเสียวคนจนไม่ได้กินฮอตเขาเลยเนาะ
แม่น จังใดก็แม่นขอบบุญขอบคุณเนาะ
ตื่นเต้นเลยพี่เนาะ เลย
อ่า เอฟ ซี หลายๆอ่า ทั่วประเทศนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าที่ว่าเพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเนาะ
เลย
ก็คือมื้อนี้ทางทีมงานเฮาก็หุ่มห่อ อ่ามื้อนี้ก็สิมานอนเป็นเพื่อนแล้วก็มาลุ้นเบิ่งว่าแม่นสิ
เตรียมพร้อมนะพี่น้องเนาะ
สิแม่นผู้ใดอีกเนาะว่าใดก็ได้ อืมไปกลับไปทางในบ่กินอิ่มแล้วนะ โทรศัพท์เจ้าเอานำนี่
เอาน้ำไปเลยกันไป
เอออ่าๆๆๆเออลำพรน้องพ่อพี่น้องเอ้ย อ่านั่นแหละอ่าตั้งแต่บ่ได้พ้อเพิ่นตั้งแต่ มื้องานแต่งพุ่นน่ะพี่น้องพ้อเพิ่นอ่าล่าสุดมื้อนั้นแหละเบิ่งนี่ก็ได้ เออ เข้าห้องน้ำบ่ เออเอามามามาเนาะ เอาเอ้ยสบายดี
สบายดีบ่จิต
โดยโดยเป็นจังไดเอ้ยเดี๋ยวนี้บ่ได้เห็นตั้งแต่ งานแต่งผู้ใด
โอ้เอ้ยนี่บ่
อืม
โดนแล้วดิ
แม่ หล่นได้ได้เอ้ยนี่
อันอยู่ไร่อยู่สวนน้องเอ้ย
เอ
อยู่ไหอยู่สวน
อ
ด้วยแม่นอยู่ไร่อยู่สวนแล้วก็อยู่
อยู่ให้อยู่ซัว
คนไทยคนสวนได้นี่เนาะ
เฮือน แม่น คนไห้คนสวนมื้อนี้มาในเมืองเนาะมาโรงหมอเพิ่นแจกแหน่หน่อยหนึง
เออ เป็นจังไดเป็นจังไดกะกะได้นอนบ่กะได้นอนบ่หรือว่าจังแม่น
มื้อนี้บ่ อ่ามาเยี่ยมนี่แหละบ่ได้นอนดอก
บ่ได้นอนบ่อะ
โดยแต่ว่าสองคนนี้มานอนเฝ้าบ่
มานอนอ่า
โอ้ยพี่น้อง
เออ
มานอนเป็นเพื่อน
แต่คืนนี่คือกัน
มาเชียร์มาเชียร์กอง
แต่คืนนี่
มาตั้งแต่ตีสามตี
เชียร์
แม่สามโมง
สี่พู้น
สิ
ฮะ
แต่คืนนี่น้ำกันพูดเลย
มาตั้งแต่ตีสามตีสี่เมื่อคืน
บ่
แต่คืน
นี่เออ
โอ
นี่แล้วก็แล้วก็เมื่ออาบน้ำก็มาใหม่
้ จังพอเห็นลงคลิปดูอยู่ <laughs>
คืนเลยดิ
บ่ได้ก็บ่ได้
ไปเมื่อเวียนนี่โชคสำราบ
เออ
ฮะ
แม่
โชคสำราบ
เออ
หลายคนครับ
แม่นมาให้กำลังใจหลานน้อย
แม่เห็นบ่นี่ แม่ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
สบายดีทางแม่เพิ่นแม่ตู่นี่ป้ายิ้มแต่
ฮะ สบายดี
ย่าย่าย่า
ลาน เออยาเนาะ
อ่า
<laughs> แม่ตู่
ยิ้มบ่ฮุบเลยหญ่า
ยิ้มบ่ฮุบเลยยาเพิ่นเนาะ
เขาปลื้มดีใจเด้
เออ
แม่นแม่น
หลาน
ดีใจ
มาเลย
หลานคนแรกสมบัจักนี่
เออ
มา
หลานขึ้นเลย
อ่านอนเฝ้าน้องมินตา
น้องมินตาบ่
แม่
ใส่
อ่าพอ
ชื่อ
เด็กหญิง
ต้า
ฮะเปลี่ยนแล้ว
คนบ่มักแล้วก็ใส่ชื่อมิลลี่แหละเด้อ
ฮะ โอ้มิลลี่แล้วบ่
บ่บ่บ่ปกติต้องต้องอวยอวย
ตัวนอได
ใช้ใช้ไม่เชียวชื่อ
มาหาทางแม่เสี่ยวเพิ่
ตอนมืองาน
หยังก็
นก็ได้
แต่งยังอุ้มท้องอยู่เนาะ
อ่า
ชื่อหยังไม่เชียว
มาวันนี้ออกเป็น
เจ้าพูดจัก
ชื่อ
ตัวคน
เจ้าพูด
หยังน่ะ
แล้ว
มินนี่
มินนี่เนี่ยบ่
งานแต่งเพิ่นบ่ได้ถือผ้าลูกเพิ่นหาก็
มินนี่
เออ
มาถือผ้าเอา
เนี่ย
แม่ชื่อ
บ่หมายถึงงานแต่งเฮาอะ
เออเพิ่นเออท้องใหญ่แล้วเออ
โดย นั่นแหละ
เจ้าบ่เจ้าบ่
ท้องใหญ่แล้ว
ก็บ่ได้ปานใด
เห็นภาพนี้เจ้าจักได้อยู่บ่
แม่มันไก่เด้
ปานใด
แม่น่ะเนาะเราไปงานแต่งไปแล้ว
โดย
เออเดือนสี่ใช่ป่ะเนาะ
แม่นแม่น
เนาะ
ไปงานแต่งได้อุ้มท้องไปงานแต่ง
โดยแม่นแหละเดือนสามเดือนสี่เรา
เนาะเออ
โดยตอนนั้นยังอุ้มท้องอยู่
หึงบ่ได้เสียเอ้ยหึงบ่ได้นี่ฮะ
ฮะ
บ่แม่นบ่แม่นปุ้งปุ้งเลย
อันใดเนาะ
สิมีข่าวดี
บ่แม่น
โอ้บ่
แล้ว
ว่าจังนะ
มีเลย
เอ๊ะเชียงไว้เชียงไว้บ่ได้บ่ได้เชียงไว้
บ่มีบ่มี อ่ะเดี๋ยวสิเสื่องไว้ซะ
เออ
เอาแบบเซอร์ไพรส์แบบมือคลอดแล้วเนาะ
ใส่เสื้อใหญ่ๆแล้วเนาะ
เอาจนเอฟ ซี ตกใจเลย
เอ
เดี๋ยวว่า
เอาแบบว่า
อ
ไปจังได
ผักนี่
จักเลย
มาจังไดเซอร์ลำพรฮะ
เด้อ เราไปจังไดมาจังไดนี่
อ่า
มาเยี่ยม
อ่าอยากมาเยี่ยมน้ำแดแล้วก็มาเยี่ยมร้านน้ำ
อ๋อเด้อเด้อ
ร้านบ่สบาย
แล้วก็ฮู้ว่าผู้นี้มาเกิด
แม่น
โดยขอบใจที่มาเยี่ยม
ลูกแล้วก็มาเยี่ยม
อืม
ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่หนุ่มบอกเสียงไปเด้
พาเว้าเว้าแบบง่ายๆก็คือพาน้องเนาะแม่นบ่เอิ้นน้องบ่
อ่าเอิ้นน้องโดยแม่นเอิ้นน้อง
ผู้คนน้องเนาะ อ่าพาน้องมาอ่าโรงพยาบาลพี่น้องเอ้ย
โดย
ไข้เลือด
มื้อนี้ก็
อืม
ออกบ่
มาแต่สวนเมื่อยอยู่ แล้วก็เห็นนั่นทางนี้ก็คลอดลูกคันว่าสิมาเยี่ยมมื้ออื่นก็คือสิบ่ทันเนาะ
เด็กช้าง
เออแม่นเด้
เพิ่นคือสิให้กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว
แม่นๆ
โดยแล้วก็เลย
เด้อ
อ่า
ๆอืม
แม่ว่าจะลุมบอกมา
มาเยี่ยมน้องสาวแหน่แล้วก็มาเบิ่งหลานน้อยนำ
อืมเอาพี่น้องเอ้ยคือสิได้เปลี่ยนชื่อใหม่เด้
เปื่อยเลย
เอาเบิ่ง
ซะคือนี่เนาะ
เป็นยามา
เบิ่งหลานบ่
<coughs> เบิ่งบ่มามา
เอามามามายับเข้ามาใกล้ๆมา
อ่าบ่
อื
มาเบิ่งหลาน
มมาพี่น้องเอ้ย
เอาขอโตก่อนทางนี้
<coughs> โอเคเอ้ยโอเค
โดยหลานสาว
เอาขอบใจหลาย
นอนตะแคงเลย
งามสมเป็นตาแพง
ๆหลานสาวเนาะ
แม่เอาสิ
กำลังเป็นตาฮักเป็นตาแพง
มิลลี่
ขอบใจเด้อ
มินนี่บ่
ลูกย่างนี่ยังไหวเด่นนะบ่
มิลลี่
เออ
วินดี้
เอาเป็นวินบ่แม่ว่าหากเกิดเนาะตอน
มิลลี่อ่า
เอาเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวจะสิถามมึงก่อนเนาะ
เที่ยงตอนห้องน้ำ
ไหวเด้
อ่า
เออ
เออ
บ่อยู่เรียน
แข็งแรงไว
มินดา
หยังเรียนหยัง
ๆโดยเลี้ยง
เออ
อีนี่เขาใส่ให้แบบนี้เลย
เลี้ยงลูกอะขอให้ใหญ่ไว
อ่ามินตาเอา
มินตาเนาะ
เออ
เจ้า
มันว่าจะได้มินดา
ๆ ยังอยู่
มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานมาเยี่ยม
เมย์
เออ
มินกี้
เนอ
มิลลี่มิลลี่
คนมักมิลลี่
มิลลี่
มิลลี่
เดี๋ยวเมื่อเพื่อนนะหาซื้อไหม
เออ
ไม่ได้ขอเสียงพี่แต่ขอเสียง
ยาวไปดีได้ดิจี้
ลินดาลินดา
ยามันเปลี่ยนชื่อไป
เขาบอกว่าลินดาใช่ไหม
เอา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 
น้องลิ้นจี่
เอาสบายดีก่อนบัดหนึง
สบายดี
บ่ใหม่กูอันน่ะ
หอยชื่อมินนี่นะน้องหอยสลักสื่อ
ลินดา
มิน
เครื่องนะ
มินดี้
มินนี่
มิน
มินนี่
มินนี่เออ
นี่ ตัวมอกับตัวนอ
จะได้ว่า
เออเพราะว่า
จะได้ว่าใส่ชื่อยากฝรั่ง
แม่นหยังดอก เพราะว่าหนึ่งมาน่ะคือในเรื่องแบบว่าเฮามาตอนเวียนนี่ก็แบบอ่าครุขลนเนาะอืม ก็บัดนี้ก็
ได้หาว่าใบนั่นไป
ไปที่ทำแม่เพิ่นก็บ่ได้เลยเนาะ
ใบเราเขียนใส่ใบนั่นไปเนี่ย
เออเอาบ่เป็นหยังอะนะบ่เป็นหยังดอกอ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอะนะ
แม่เพิ่นมา
แต่เฮายัง บ่แม่นชื่อนี่แต่เฮาเกิดน่ะทองไม้วะเฮาชื่อน่ะ ชื่อทองไม้เด้
น้อง
อ่า
ยังไม่เห็น
เดี๋ยวคือทำเอง
เออ เออ ทองไม้พี่น้องเอ้ยบ่จิตนั่นเด้แต่ข้าวอยู่ห้องหมอได้แบบว่าอยู่แบบนี้แหละ
โอ้บ่ได้สาวนี่เขาจะเอิ้นเชื่อ อะไรจะเอิ้น นี่ใดก็เอิ้น
ชื่อทองไม้ อืม แต่ มาเป็นสมจิตบัด
เอ้ แต่เดี๋ยวเขายังเอิ้นอี
เป็นชื่อใหม่
เออ
ตู้เดียว เอามันมาหาตู้จริงเขาว่ามีแต่เอิ้นอีตู้อีตู้เออก็เลยก็เลยตู้แน่นั่นแหละ
ตูดดิ อย่าเว้าเด้อเสียเด้อ
เอาเพิ่นเพิ่นเสียง
ใหญ่มาอย่าเว้า
เพิ่นเจ็บแข้ง
เจ้าก็เนาะอย่าหาชื่ออ่ามาแบบ
มาบ่ได้ป้าลุงเอิ้นอีตู้มาให้ได้ชูมันมาหากินเด้คำมามันก็มาเจอมาพี่ไปกินข้าวอยู่พุ่นมันบ่กินข้าวมาหาตู้กินเขาอ่ะ
อีตูด เออ เออ เออในนั้นบ่
ตู้มื้อเช้าตู้มื้อแลงเขาอีตู้เขาเอิ้นนะ
โดยโดย
เอาเมื่อกี้นี่ก็อยู่หั่นหาแม่แม่ย่าหาก็อุ้มเมื่อในตัวไม้เลย
นั่นแหละ อืม อืมเอ
อยู่หั่นแล้วกินอยู่หั่นแล้ว
อ นอนแต่หึงแหละนี่ฮะ
นอนตั้งแต่ห้าโมง
บ่ติงเลยเนาะ
อืม
แล้ว
เพิ่นให้นอนจะแข้งมันเป็นบ่เป็นหมอนแข้งมันนั่นเพิ่นนี่เพิ่นตะกี้เด้
อืม
กลัวมาก
นางเลยตะกี้
ว่าไปแล้วเขาใส่หมอนนอนกับนั่นแหละ
น้องมินนี่
นางเลยตะกี้นี่เออ
คนละหมอนกับหัวอยู่
พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนชื่อใหม่เลยเด้
เบิ่ง
อเนาะ
เบิ่งมื้อเช้านี่คือว่าบ่มีดังเบิ่งวันนี้คือมีดัง
เอ้า
เอ้าเนาะคนเฮาเนาะ
เนาะ
ก็ได้อาบน้ำบัดอาบ
คนเฮาพี่น้องเอ้ย
คือแม่แล้ววันนี้บ่คือพ่อ
น้ำมันนั่นก็ บัดอาบน้ำก็รีดเลยเลยให้แม่หูดังมันขึ้นรีดเลยผมมันยังอ่อน
อืม เอาในนั้นบ่แม่
เอ้าเออ
โอ้
รีดในหูดังมันขึ้นเลย
จื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อซะเนาะจื้อเอาซะเนาะ
เออรีดเอาอาบน้ำเขาก็รีดลูกลง
มาเห็นโทรศัพท์แล้วเอาอิหยังก็
รีดลูกลงเออ
เอาในนั้นบ่ซะ
รีดลูกลง
เออ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่ามา อ่านอนเฝ้าเนาะอ่าแต่ว่าเป็นจังได๋ทั้งอันน่ะผู้เป็น แม่เพิ่นเจ็บบ่เจ็บบ่ยังเจ็บอยู่บ่
เจ็บแผล
ค่อยๆได้ค่อยๆ
เฮ็ดเพได้ว่าชามือสี่มือพุ่นแล้ว
อืม
น้ำร้อนพุ่นแล้วมันจังลง
อันอันนี้นะเฮาเฮาเฮาสิเข้าแบบหมอกำหมอไผบ่หรือว่ากินยาเย็นเอา
บ่กินยาเย็น
กินยาเย็นเถอะ
ยาเย็นบ่
อืม
ยาเย็นเนาะ
แต่อยู่ไฟยังมันฮ้อน
อยู่เขาแล้วให้เพิ่นบ่ให้อยู่เลย
เออ เออเนาะมันมันก็สุดแล้วแต่เนาะอันนี้เนาะ
กับอีกอย่างก็มันร้อนในมาเฒ่าเพิ่นก็ว่าบ่อยู่ก็อย่าว่าเออมันอีต้นหลานว่า
มันฮ้อนมันโอ้เจ้าหมดอยู่ไฟเจ้าบ่เกี่ยวเขาขึ้นเตียง
อืม คำ คำเว้าในเรื่องยาเย็นนี่เฮาเฮานอนอยู่บ่อนนอนเฮาปกติแม่นบ่
นอนตารางไหน
อยากก็กิน
เออ
เพื่อคนน้อยสิรู้จักนอนเตียงอะนะ
เอ อ
พานอนตารางก่อน
พานอนตารางก่อนบ่
อื
เออ
อยู่ใส่ก็อยู่
โดยโดยโดยเอ้ยคนเอ้ยเนาะ อืมมีแต่ว่ามื้ออื่นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเนาะ
ถ้าอุ้ม
เข้ากับมาดูไพ่
ยังบ่ได้อุ้มบ่นี่
ข่อย
มีคนดินไพ่ของเรา
ข่อยผู้เป็นแม่แท้ข่อยยังบ่ได้อุ้มเลย
ยังบ่นี่ยังบ่
ยังบายเบิ่ง
อยากอุ้มเลยเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เล็กๆน้อยๆซื่อ
ไพ่ก็เป็น
มือใหม่ก่อนมือใหม่ก่อน
มันให้
ๆยังบายเบิ่งเพิ่นบอกให้อุ้มมาใส่นมเบิ่งดู
เอิ้นมาเอานมให้กินก็ได้แต่แต่หัว
ขนาดจับก็ให้เลย
ว่าอุ้มบ่เป็น
เออ
เพราะว่าชิดึนไว้เด็กน้อย
เออแต่แต่ว่า
พูนชงจำ
เว้าเว้าขออนุญาตนำอ่าน้ำน้ำนมเฮายังบ่ออกเนาะยังบ่
แม่นมก็ยังบ่มาเลย
ยังกินน้ำหอนพูดเลย
เออต้องต้องกินนำ
บ่กินน้ำร้อนก็ถ้าเฮากินน้ำมนต์คืออันนั้นแล้วก็กินยาเย็น
เออโชมือสามมือมันก็มา
เออ แต่ถ้าแบบว่าเฮาเมื่อเฮือนเมื่อซานได้หาหันหานี่มาเนาะ มันหักสิมาเองมัน
อื่นก็ไปเอาน้ำ
กินน้ำหลายๆ
มนต์ก็
อืม
อื่นก็ไปเอาน้ำผู้น้อง
ห่วย เอฟ ซี ฮู้เดี๋ยวบ่เปลี่ยนชื่อนี่
จังหวะ
ห่วยเอ้า
ขนาดส่งไอเตียงกินนี่ก็หากบอกขึ้นใหม่ เมื่อกี้ก็ไอเตียงว่าแว่เด้
<laughs> เออ
ตอนแรง
เออเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยก็สวยงามสวยงามคือกันแนวใดก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง
อะไรก็ได้
อ่าแนวใดก็ดีอ่าแนวใดก็จบ
มันตั้งชื่อไปถามตั้งแต่แปดเก้าเดือนพู้นแหละบ่
อันนี้บ่อันนี้บ่
แม่ฮักเพิ่นผู้ส่งเครื่องมาให้ก็สลักชื่อใส่สูทเรียบร้อยน้องมินนี่ว่าซั่น
มินนี่ มินนี่บ่
ภาษาอังกฤษพุ่นน่ะ
เอ
เป็น
อ
มินนี่
ชาภาษาอังกฤษเขียนชื่อมันสิเว้ายาก
มินนี่ที่พี่น้องเอ้ย
มีนี่
เอา
อืม
แม่ชื่อมี
ซื้อเมลูกเลยซื้อมิน
เออ คือคือคือ
เอ
ระหว่างมิลินกับมิลลี่เอาตัวใด
อ เออ
เอาจะเป็นตอนนี้ก็ได้ว่ะ
เอาเอาเอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังไดก็ อ่ามีแต่ว่า
เป็นสาวไว้
อ่าใหญ่เป็นสาวไวๆเนาะ
จูงใหญ่ไว้
สูงใหญ่ไวๆ
หาให้คุยก็สิอุ้มง่ายนี่ก็ยังบ่กล้าจับจังเลย
หยัง <laughs> บ่แนวแนวใดก็แนว
บายเล็กๆน้อยๆถึงยังบ่กล้าอุ้มเลย อีแม่เมื่ออาบน้ำกินนี่เพิ่นให้เด้
บัดอาบน้ำบัดอาบน้ำบัด
เมื่อไม่ได้กินตอนเช้าได้ตอนนี้
เอ้า แม่ส่งให้ลูกเฮ็ดได้ว่าอีแม่เมื่อได้แม่ย่าเมื่อแล้วว่าบ่มีผู้จับอัน
ยังไม่ทันได้เจอตื่นเต้นเลย
บ่
นมให้กินแล้วก็ ย่านำแล้วมานั่งลิ้นนำแล้วก็
เอาเปะใส่ปาก
เออ
เพิ่นก็คอย
เอาเปะใส่ปากมันบ่เอาลงเลิกขวดนม
จับเป็น บีบนมเอา
ผู้ผู้เป็นผู้เป็นแม่เฒ่าได้ได้
มันสิสะ
แม่เฒ่าก็บ่เคยเลี้ยงหลานเลยคือตอนออกมาแต่ห้องคลอดหั้นแหละ
อุ้มอยู่บ่ เออ
แม่เฒ่าก็ยังบ่เคยได้หลานจักเทื่อจับไว้บ่เป็นเพิ่นว่า
เนาะแม่นหั้นแหละ พุ่นพุ่นพุ่นบัดอันน่ะดึงพุ่น
อันอะไรยังว่าบ่ได้ไปใส่ได้มีเฒ่าเพิ่นอยู่กระทับกระเทียอย่างนั้นนะ
อืม ถ้า
ทับเทียได้เอานมให้หลานกินก็บ่เป็น
อืม เว้าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ย
แต่
เอานมให้หลานกิน
ถ้าถ้ายัง
ชาวปลายปีเนาะ
อืม
บายเด็กน้อยบายลูกตัวเองก็นั่นก็บ่ได้บายเลย
เออ
บ่เคยมีหลาน
ถ้ายังน้อยๆอยู่แบบนี้บ่จิตเองก็เอ่อเว้าขออนุญาตซะอ่าลูกผู้อื่นหั้นนะลูกหลานซะ บ่บ่กล้าอุ้มเด้
ถือว่าเป็นลูกจน
ถ้าถ้าเป็นลูกเจ้าของนี่อ่าก็สิ
ก็ได้อยู่
เฮ็ดจั่งใด๋ซะพยายามเด้เนาะ
กล้า ให้สิอุ้มให้ตัว
เออคันเราบ่อุ้มไผสิอุ้มบัดนี้
เนี่ยเอาแล้ว
อาบน้ำก็อาบน้ำ
เออ
ห่อผ้าเอาห่อ
อาบในอีก
จำเป็นแล้วบ่เนาะ
ผ้า ใหญ่ เอา
ความยันโดนมือเนาะเวลาอาบน้ำปุดเห็นอะไรเนาะ
เอา
อย่างในให้มันในตัวชักเลย
มันก็มืดได้อาบน้ำเด็กน้อยมันหักก็ค่อยเอา
ระวังเนาะ
ขนาดขนาดใหญ่แต่ก็ยังอะไรได้ยาย
เนี่ยใส่ผ้าเป อ่า
แม่
เอาเอา
แม่
หัวเพิ่นบ่นั่นบ่
เพปุ๊บเอาบัดอาบน้ำมันก็ยุบตุ้ม
แต่แต่แต่
แม่หัวเพิ่นบ่เย็นบ่แม่หัวเพิ่น
เอา บ่ได้ปลุก
ใส่หมวกเลยเลย
ได้หมวกมันคือบวมมัน
เอาหมวกอันน้อยเป็นนี้
อ๋อ
เฮ้ย
ใส่
ไม่
อ้ายเนาะคนน้อยเอ้ย
อย่าเบิ่งตีนเน่
จังว่า
หาก็เห็น
เปิดได้บ่เปิดเด้อ
ตีนแวงบ่จักติบ่ได้เบิ่งตีน
ตีนก็หากระเบิ่งหางเดียวยังบ่ได้เบิ่ง
เออจังว่าแวงคืออีเวลบ่จักติ
ว้าว
เอ้าอีเวลก็เบิ่งอยู่ที่เบิ่งอยู่
พูดติด
กวดกวดกวดน้ำน้อยเขายังมีจะแพ็ค
เพศ
เฮ้ย
ลุงจันทร์อยากได้ก็ให้หลานเรา
อยู่รถได้พอหาเบิ่งดู
อยู่ ได้
บ่ตาคือว่าหลายอยู่
เออเลยตั้ง
อืม
ไปเบิ่งดูมันบ่ได้แซ่ก็คือเห็นอยู่แพ็คไปตั้ง
เบิ่งดูตีนน้อยเพิ่นน่ะ
อย่าพาให้ได้ดาเด้อ
มันจันทราก็มาบ่
ก็ส่งใหญ่กว่าบ่บ่แม่นส่งบ่
ส่งให้
อันแค่หัวโตเพิ่น
เอ๊ะ ใส่เพชรพุทธให้ข้างในได้
เพิ่นเพิ่น
บ่ใส่ข้างในบ่นี่
เออ
จ๊ะเอ้
มันมี
ยตีนน้อย
ดีหน่อยนี่
เออได้ได้หานิ้วอยู่บ่
เอ้า
ยันว่าตีบ่
ถูกอยู่
เอาอันนี้ก็ได้
ทางนี้
ถ้าแม่ก็ได้เนาะ
เป็นสุด
เอ้าเห็นบ่อีเดียว
ตีน
กวดเบิ่งด้วยหานิ้วว่าเออ
เขาบอกคำจาแบบคือแม่อยู่เฮือน
นี่ไง
ยัง
อ้า
หานิ้วอยู่หานิ้วอยู่เพิ่นว่า
เหี่ยวอยู่
หอมเนี่ยหอมดี
ยังเหี่ยวอยู่
บัดเมื่อล่างเพิ่นว่าเอ้ามือแงมว่า
เออ
อยู่อยู่พี่ไปบ่เห็นมือแงม
สามสิบสอง
ครบสามสิบสองเนาะ
ไปวัดใดก็ขออยู่วัดนั้นเนาะ
เออเนาะสิเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ขออย่างไรขออยู่อยู่วัดยังเหี่ยวสามสิบสองปีแล้ว
<coughs> อืม ก็ถือว่า ดีใจนำอีดีได้อันนี้ได้
เพิ่นเขาก็
เขาวน้ำซ้ำปลาก็เอ้ามันมันอิ่มเลยพี่น้องบ่อยากเด้อ่าว่าแล้วก็เห็นแล้วก็ดีใจนำเด้
ครบสามสิบสอง ของของคนเคยขายเลย
อืม แต่แต่ว่าเราอาบน้ำนี่ ประมาณจักมื้อแม่เราจึงให้อาบน้ำ
ไหน
เมื่ออื่นก็ได้
คันเฮาเมื่อมื้อนี้เฮาก็ล้างนี่ก็เมื่อมื้ออื่นก็มื้ออื่นบ่ได้อาบ
มื้อล้างอยู่เรือนพุ่นบ่
เมื่อก็ต้มน้ำอาบมันแล้วอะล้าง
เออ
ก็สิซื่อๆมันสิได้ล้าง
ตี
แบบแบบแบบเราต้มน้ำร้อนแล้วก็แบบให้ให้มันเย็น
อืมต้มร้อนมันอุ่นแล้วมันอุ่นแล้ว
ให้ให้มันเย็นแล้วเราก็เอาแพรมาชุบๆๆๆ
มันอุ่นแล้วเฮาก็ อาบให้มันแล้วล้างปากล้างคอให้มันแล้วมันน่ะ
อืม
เอาแม่แบบป้าพยาบาลแล้วก็มาขายอันที่อาบน้ำให้คน
เออน้ำเย็น เออ
อืม
ขายของมันคือคน
เอาบ่
เอาอันนี้นะขวดตรงนี้ของ
<laughs> แต่ว่ายังบ่ยังยังยังบ่จักคุมเฮ็ดเนาะเออเวลาอาบน้ำอาบในนี่
ไปใส่อันอาบอันอัน
รุ่นไปเลย
แม่
ไปใส่อันสบู่อาบน้ำให้มันแห้งมือ
อืม
เอ้าในมือเลย
ว่าเอาไปตีใส่น้ำมั้ง
ตีใส่น้ำอยู่เอาลงน้ำไปมือลงเดียวเดียว
แม่นี่ได้ได้อุ้มหลายเทื่อแล้วบ่
เห็นไหม
ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมได้เช็ดหลายเทื่อแล้ว
เออสองสามเทื่อได้
คือแม่ไปที่การจับไปเถายังโมกล้าจับเลย
สองสามเทื่อได้ ไม่เท่ากับจับเอวพอจับเอวหลานฮัก
เจ้าเจ้าอย่าเฝ้าเมื่อเด้อ
เอ้าเอวมันสิฮักได้ได้เอวมัน
เอาเพิ่นเมื่ออัน
ย่อแข้งยันแข้งหักเลย
น้ำกินยังพากันแนมหนาอยู่ให้ก็ตาเอาไปจักแนว
เมื่อเรียงเลย
เราสิให้มือเรียกเขาก็เพลงบ่
เห็นอุ้มก็อุ้มก็ได้ กินนมก็หยอดเอา
อืม
แม่เพิ่นรับเอ้ยค่ะ
อืม
บัดบัดผู้เป็นแม่ทางนี้บัด เอ่อคำสิอุ้มบัดย้านลูกเจ็บ เนาะมันยังอ่อน
ก่อน
อืม
อ่าบ่เป็น
บ่เคยบ่าย
บ่เคยบายนะว่าได้ก็ได้
มัน ไปก็เห็นไปหนาไปตาตัวเอง
เออ
เคยบ่ายเล็กน้อยเรามันป้าหลายปีแล้ว
มือจนดำ
ว่าหลายปีเนาะบ่ติแล้ว
แต่ลูกตัวเองเนาะตาไปปีเนาะแม่ได้ผัวแล้ว
เออ นี่ก็บ่เคยมีหลานเลย
บ่ได้หลาย
ก็มาได้ร้าน
ใช่น่ะ อะไรบ่บ่บ่
หลายแห้งก็จะเจ็บ
อืม
อืม
ยึดดอก
อืม
อันนี้นะ
พระเจ้าโทรมาจะรับว่า
ยังบ่มา
ยังคืออื่น
เอาข้าง
เออ
ค้าง
ข้างอะไร
เป็นหยัง
ตะไปเยอะเนี่ย
ผู้สาวโอ้ยผู้สาวน้อยเอ้ย
ตะไปเยอะ
เดียวบัด
ปากแดงองตั้ง
หยังนี่ฮะ
เดียวบัดหน้าแหลก
นิดจมูกหน่อย
แม่
คน
บัดใหญ่จ้อยบัดหน้าเบ
องตั้งได้ขนาดแม่เพิ่นสิขอลูกเพิ่น
เดียวบัดสีแดงๆเนาะ
เบิ่งฮะ
เราเรา
ยังบ่ลืมอยู่
อีเดียวบัดสี
ยัง
โอ้ยอาบน้ำทาใหม่
แดงๆนะอีเดียว
บ่ได้เนาะโอ้ยแต่พ่อลูกสาวจังได้ดอก
ศพบ่แดงบ่มีแฮงย่างแน่
ลูกสาวนี่ได้แนวแม่นี่
ตั้งแต่อีเดียวยังมีเที่ยวเมื่อยังไปจุกปุ๊บเที่ยวได้ยังอุ๊บ
แต่แต่ว่าเพิ่นได้ยินบ่แม่น
เออมันน้อยไผ
ได้ยินได้บ่ซั่น ได้ยินได้บ่เฮา
มันจะจักไปทางนี้
ยังบ่จักหยัง
อ๋อจำว่าบุก
ยังบ่พอ
จำเลยโอ้ย
บ่จำบุกไหม
ยังบ่พอทิศ
บุกนี่ถือไข่มันยังกระดึบได้ไหม
ยังบ่เกี่ยงยังบ่แต่ขันสามเดือน
เออ
มันยังสิบ่เป็น
เออแต่
มันจักมันใหม่มันบิ้ว
ในเรื่องให้นี่ให้เนาะ
ให้แล้วให้ซื่อนี่นะ
ให้
ตามเพลงก็ทราบซื้อ
แต่ว่าในเรื่อง เฮาเฮาเว้าแบบนี้น่ะบ่ได้ยินดอกเออ
สองสามเดือนพุ่นมันจัง
ดิ้นนะเสียงดังหน่อยหนึ่งก็ดิ้นแบบว่า
ฮะ บ่
นี่รู้นั่นน่ะนั่น
ตกใจ
แบบนี้น้อยขยุบ
ใจ นี่
เออเด็กน้อยก็ยบ
เรา ขยุบ
ว่าดังเสียงดังนี่ก็นึก
อืม
มันเศร้า
ยังบ่จักอย่างดอก
ยังบ่จักบ่
ขันบุกมันแห้งยังมีได้
นี่นี่บ่แม่ให้เฮาตะกี้ก็น้อยกว่านี้ได้เฮาก็
น้อยไปนี่นะตายน้อยกว่านี้แล้ว
เนาะ
บอยหนาเท่านี้
คิดว่า
เกิดมาคือว่าสิเป็นตายแบบ
บอยมาหนาเท่าสองนิ้วนี่
สิเป็นผู้เป็นคนซำนี้พี่น้องเอ้ยย้อนว่าพ่อกับแม่
โอ้เอาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
<laughs> ย้อนว่าพ่อกับแม่เพิ่นได้เลี้ยงเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยคิดเห็นแล้วบ่จิตเองก็ได้เนาะ
ฮะ เออ แล้วมันก็ลุก
คิดเห็นแล้วอ่าแม่เพิ่นฮักแม่เพิ่นแพง
แล้วมันก็ลุก
เลี้ยงเฮาใหญ่มาเนาะ
ลุกแล้วมันก็
อ่าผู้ใดก็คือกัน
ยังมันเอาเลยหล่น
อืม
ยังไง
ทางคนทางคน ในแนวอีพอคนยาวเลย
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมเรียบปากเลย
เลยจะเป็นอย่าง
แก้มแก้ม
จังหน่อยมันก็เฮ็ดหยอกแล้วจังหน่อยลายมือมาเฮ็ดหยอก
มันตาหลักลอยเลยสิ
เฮ็ดตาล่อหยอกยิ้มหันยิ้มนี่หยอก
อ่า หมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่นแข่งตัวเดี๋ยวสิซื้อเสื้อมาต้อน เออ
เสือผูก
เป็นจังไดล่ะ
ของกินแม่นะ
ของกินแม่บ่นี่
ของกินแม่นะนี่
เริ่มเลยเด้อเริ่มเลยเด้อเจ้า <laughs> อดเอาได้บัดนี้ได้อ่ากินข้าวอันน่ะเอ่อล่าก็กินเด้อบัดนี้เด้อ
กินเขาดีดอกกับยา
มาบ่
ปะอันนี้ก็เอาเข้าก่อน
อืม
มีชื่อยัง
หึ
อ่า
มีชื่อยัง
แกงขี้ดอกขี้เล็กนั่นนั่นแล้วตำกิน
เอ้ยแต่ชื่อ
บ่
นั่นนั่นแหละได้
หลายแล้วบ่กินเบิดคือเช้านี่
เอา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 โอเคโอเค
กินใกล้ในกุ้งหัวใจเพิ่นอยากนะเนาะ
โอ้ยบ่กิน
เนาะ
เดี๋ยวเจ้าบ่กินแล้ว
ไปกันเด้อ
เอาดอกมาเลย
อีพอเราบอกมา
บ่แล้วเขานั่นแล้วเราไปอาบน้ำได้เนาะ
บ่มาดอก อืม เอาสาวเด้อไม่เชียวออกไปข้างนอกก่อนเด้อ
เอาบ่
เอาได้ไหมปะ
เราบ่กินข้าว
เฮ้ยคนหน่อยเอ้ยเนาะเออ ไปโดยโดยเอาแม่สบายดีเด
เครื่องมันยุ่ง้มันยะสิอาบน้ำจักหน่อยก็มีหน้าก็มาดมเลย
อ ทุกเครื่องเสียบน้ำ เอ้ย
ได้ดมแล้วหน่อยก็
ให้ตัวสาวเลย
ได้แล้วอย่า
จะป้าไปใส่เหรอเออ บนมันแปลนพี่ได้นี่เทิงนี้ด้วยหยัง ผู้สาดพี่ด้วยนี่
อืมเดี๋ยวซะ
อืม เอาพี่น้องเอ้ย คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วบัดนี้ก็ได้เนาะอ่าหากินข้าวกินน้ำก่อนได้พี่น้องเอ้ย
คนเจ็บคนป่วยมันมาเรื่อย
คนเจ็บคนป่วยมาเลยคงหมอคงหมอก็ได้เนาะพุ่นแหละมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยคือสิได้พากันเมื่อ ก็จังใดก็คือว่าเด้อเนาะพอพี่น้องเอ้ยหาดีมุกดีใจนำไม่เสียเพิ่นมานี่ก็ได้เนาะ อ่ามีแต่ว่าแม่นแม่นแม่นสิได้ขอตัวจบคลิปมีแต่ว่านอนพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละมื้ออื่นจังจังใดก็ เฮาสิอัปเดตเรื่อยๆเนาะให้กับ เอฟ ซี เบิ่ง
แปดโมงเพิ่นแหละเท่าแพทย์เพิ่นเข้า
เอ่อแพทย์เพิ่นยังสิมาอยู่บ่
อ๋อแปดแปดโมงเพิ่นทายกะกันเลยครับ
เอ่อ อย่ามายุ่งได้ล่ะมียุง
พอเชียวกินอยู่ดีนะ
คือบ่กินเทิงพี่เดี๋ยวนี้
เทิงก็กิน
มันฮ้อนบ่
กินจะหาไปกินซะ
เอาสาชุดแรกเด้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยขออยู่ให้ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง